สวัสดีครับพบกันอีกแล้วเด้อครับผมเกษตร ไอ้ช่างรวงเกษตรแทรกเตอร์คนโคราชนะครับอ่าเบอร์โทรติดต่อศูนย์ แปด สอง แปด เจ็ด สี่ เจ็ด สอง ห้า ศูนย์นะครับ อ่าหรือใน Facebook ก็ตามนี้นะครับช่างรวงเกษตรแทรกเตอร์นะครับ อ่าวันนี้เดี๋ยวเรามานำเสนอรถ เอาแค่สองคันก่อนนะครับมาทำหลายคันหลายคลิปก็ยาว เดี๋ยวที่นี้ผมจะทำไล่เปลี่ยนกันงานกันให้ดูครับผมอันนี้ก็จะมานำเสนอ บี หกพัน ครับสีไม่สวย อ่า ก็ตามนี้ครับเครื่องเกียร์ดีแต่สีไม่สวยไฟรุดออกมา เดี๋ยวทำให้ อ่า ก็ไฟ สภาพภายนอกก็ตามนี้เลยครับตามสภาพ แต่ถ้าภายในเครื่องเกียร์ระบบไฮดรอลิกอ่าผมจะเช็คให้ไปใช้งานจริงได้เลยของเหลวก็ไม่เปลี่ยนถ่ายแบตให้ใหม่หนึ่งลูกครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ห้าหมื่น เท่าไหร่ดี ห้าหมื่นห้าพันบาทนะครับตัวนี้นี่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 สีไม่สวยแต่ไม่พูครับนี่ อืม เอาถ้าจะทำสีแล้วผม ทำแค่เปลือกนอกให้คิดเพิ่มสามพัน อ่าฮะเรียกสีได้ คุ้มไหมสามพัน
ไม่รู้แล้ว
เอาทำแต่เปลือกนอกแล้วตัวไม่ทำ อ่าถ้าจะทำตัวหกพันห้าพันเนาะ เออ
คันเร่งตีนทำให้แล้ว
อ่าคันนี้ก็มึงก็บอกแบบแล้ว คันนี้คันเร่งตีนเราแถมให้แล้วนะครับ นี่ครับ
คันเร่งมือครับ
ไอ้ปักเป้าทำแล้วอ่านี่คันเร่งมือทำให้พร้อมครับใช้ได้ทุกอย่าง ครับผมอ่าตัวนี้ก็ราคาที่ห้าหมื่น ห้าพันบาทครับผมมายกไปเลย โรตารี่เป็นไงเป้าบอกก็
ดี
เอาใบโรตารี่ดูเหลือกี่เปอร์เซ็นต์
โอ้ เยอะเลยร้อยเลยแล้วเนี่ยเก้าสิบมั้ย
โอ้ร้อยมันก็ทำของใหม่แล้วนะ อ๋อใบโรตารี่ก็เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
ครับกลางพร้อม
นะ อ่าตัวนี้ครับกลางครับสามารถไปตัดเข้าลงอ้อยได้นะครับ
เขาลงมันได้พร้อม
อ่าตัวนี้มันจะเป็นย้อยละเอียดนะครับถ้าสนใจชุดต่อ เดี๋ยวผมต่อไปให้ครับพอถอดตัวนี้ออกปั๊บสวมปั๊บเป็นหกเฟืองใหญ่เลยครับ ชุดต่อหนึ่งไอสองพันห้าร้อยบาท ใส่มิซูใส่บีหกพันได้นะครับแต่ผมยังไม่ทันได้ไปทำเดี๋ยวผมไปทำมาไว้ให้ กำลังสั่งมาอยู่ครับปอก อ่าตัวนี้ก็จะเป็นใน ลูกนี้ใส่ไม้ดีกว่าครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเอสตี้นะครับตัวนี้คือเอสตี้ เอ สิบสาม นะครับแต่ว่าฮีโน ตัวมาติสเกอร์ฮีโนครับผม นี่ คือคูโบต้าทั้งรุ่นทั้งชุดครับอ่า
เครื่อง
เครื่องเครื่องก็เป็น ของฮีโน
ฮึคูโบต้า
เอ้ยคูโบต้า เอาเดี๋ยวมาดูคันนี้กัน ดูไอ้ อือฮึ
เดี๋ยวกุญแจ
ฮะ
กุญแจ
เอาไปเดินไปเอามาไม่เป็นไรเออกล้องไป ดูรถไปพร้อมเนี่ย ยัดมาสิบหกแรงยังอยู่อ่ะ
เดี๋ยวคันเดียวนะครับ
เออ ทำคลิปกี่แรงอะทำคลิปสิบห้าแรงไป
อืม ทำคลิปสิบหก
ยันมา เออเออทำคลิปสิบหกแต่ว่าขายได้
สิบห้า
ลูกค้ามาเอาสิบห้าแรง อ่า เดี๋ยวเรามาดูครับนี่ไม่ต้องเผาหัวนะครับ ผมผมติดไว้แล้วเครื่องมันร้อน อ่าฮะ อ่าเครื่องโคตรดีครับ เก็บหน้าไหน อ่า เดี๋ยว นี่ท่อกระบะเยอะเลย โอ้ยอันนี้มือก้อนสปริงแล้วพอ เอาไป เอา เอา
น้ำไม่ดัน
มันไม่ไหล อ่าเดี๋ยวมาดูกันครับ เอาเกียร์หนึ่งนะครับดิ โรตารี่โรตารี่ ดันนิ่มๆเงียบๆ
เดี๋ยวหนึ่ง โรตารี่มีสามระดับด้วยครับ
สอง
สอง
สาม
เกียร์สาม
เออ อาจจะวิ่งไปดูแล้วนะ ไปเดิน
เกียร์หนึ่ง
อ๋อ
สอง สาม เงียบๆนิ่มๆด้วยครับ
ทางเป็นทาง เฮ้ยทางที่ทางนี้ สายพุทธไม่ได้ตั้งเลย อ่าคันเร่งเลยก็ได้นะครับคันเร่งเลยก็ได้ จับจับไปเลย นี่เขาเผาหน้าเลย
เออ
เผาแล้วนี่ เพราะนี่ที่รัดโมแบตอยู่เนี่ย ดันดูเผาหน้า
ดันด้วย เลย
โอ้เป็นไหมเป็นไหมโอเค ตามนี้นะครับ แรงว่ะ ไม่ถ่ายรูปแบบไปถ่าย นะ ไปดูคันต่อไปครับ ครับ อ่า
นี่ไม่ต้องเผาหัว
อ่าตัวนี้ เฮ้ยแค่นั้นบอกไปแล้วห้าหมื่นเจ็ดพันบาทเนาะ
ห้า
แต่ห้าหมื่นเจ็ดเออห้าหมื่นห้าพันบาท
สีไม่สวยอะ
เออเอาตัวนี้ เอาไปแปดหมื่นแปดพันบาทนะครับผม
แล้วก็เก้าหมื่นห้า
ฮะ
ก็เร็วกว่าเก้าหมื่นห้า
เก้าหมื่นห้าเนี่ย บ้าเนี่ย
รวมแขนพร้อม
เก้าหมื่นแปดพันบาท ไม่
แล้วก็แถมแขนลาก
ไม่แถมหรอก รถมันสวย ก็เก้าหมื่นแปดพันบาทนะครับผมเฮ้ยตอนคลิปก่อนนู้นลงไปยังแสนนึง นี่ลดมาสองพันละ เอาเดี๋ยว ผมมีตังค์ซื้อแบตด้วยครับนี่ มันต้องพ่วงเอานะครับนี่ อ่าท่านใดสนใจก็ติดต่อมานะครับศูนย์ แปด สอง แปด เจ็ด สี่ เจ็ด สอง ห้า ศูนย์ช่างรวงเกษตรแทรกเตอร์นะครับ มาซื้อไปจะคันด้วยครับผมจะเอาตังค์ไปซื้อแบต ไม่มีตังค์ซื้อโมแบตละ ไอ้รุ่นนี้ไม่ต้องเผาหัวนะครับคันนี้ครับชั่วโมงทำงานมันน้อยนะครับ
อร่อย
ห้าร้อยเจ็ดสิบสองชั่วโมงอ่ะดูไฟตา
ใช้งานหนักก็เลย
ดูไฟตาดูไฟตา อ่าไฟตาติดไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวติด
โอ้สุดยอด
ถังนี้หายไป เดี๋ยวหามาใส่ให้ เฮ้ยมันมีอยู่ในนี่อันหนึ่งเนี่ยเนี่ย ใส่บ่อ โอ้แถมกุญแจให้พร้อมด้วยครับนี่คันนี้ แจมาจากญี่ปุ่นครับชุดหนึ่งแถมกันไปเลย โอ้อ่าเกียร์น้ำมันใช้ได้นะครับน้ำมันก็หลายเติบ เกียร์ความร้อนใช้ได้ไหม
ได้ก็ไหนมันขึ้นมาหน่อยหนึ่ง
ไหน เกียร์ความร้อนยังไม่ขึ้นนะครับเครื่องมันยังไม่ร้อนครับเพราะว่าสภาพเครื่องมันดีครับ จับจับ อ่าโอ้โคตรสวยเลยวะ แห้งๆเลยเนาะทั้งเนื้อทั้งตัว ดูแล้วเอาได้ครับนี่ โอ้นะ ยางก็สวยครับสี่เซนโอ้ไม่สวยนะครับมีแจกรายงานนี่
เหลือสามเส้น
ดอกเหลือเต็มครับเอาปั้นโรตารี่ยก โอ้ใบโรตารี่ไม่ยอม
อันนี้ใช้งานได้เหรอวะ
ไม่ยอมตีกลับโอ้ใบโรตารี่ก็ เหลือน้อยเลยด้วยครับแต่ใบใหญ่อยู่ปลายเมดแต่ใบใหญ่เหลือใหญ่อยู่เลยครับ เดี๋ยวหนึ่ง เกียร์สอง
หมดแล้ว
มีสองเกียร์ เออเอา ไม่แถมเลยอ่ายางเส้นนี้ เฮ้ยมันยังไม่เห็นขึ้นขอบอยู่
อืม
อ่าตัวนี้เดี๋ยวงานขึ้นขอบให้มีแจกรายงานนะครับแต่ยังไม่ถึงผ้าใบนะครับน้ำหนักตัวเบาครับ
อันนี้มันใช้งานได้ไหม
หรือไม่ก็เดี๋ยวผมงัดออกรองผ้าใบให้ครับ เก้าหมื่นแปดพันบาทนะครับ เอา ใช้ได้อยู่นะ
คนไม่ได้รับเลย
ป้ามันก็ มันก็ต้องไปวางอยู่นู่นหรอวะ
ใช้งานได้
อ้าว ตัวหลังยังระบบออโต้ยังใช้งานได้อยู่ครับ เอาวิ่งด้วย โอ้โคตรนิ่มเลยพวงมาลัยมันพวงมาลัย power เลยครับ เบาเบา โอ้เงียบแต่ว่าไม่หอนเลย อ่าสำหรับใส่ตัวตัดยงตัดยาหนึ่งเมตรหรือแปดสิบเซนได้นะครับ ก็ตัดหญ้าของใหม่นะครับ หนึ่งเมตรราคาที่สองหมื่นสองพันบาทนะครับแปดสิบเซนอยู่ที่สองหมื่นนะครับ ครับ อ่าตัวนี้ก็จะเป็นยันมานะครับ สิบหกแรงยังอยู่นะครับ คันนี้ก็จะเป็นในอิสกิครับสิบสามแรง เดี๋ยวยังอยู่นะครับสามสูบอ่าตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์สามเอยเครื่องยนต์สามสูบนะครับผม อ่าโอเค เครื่องยนต์สามสูบ ตัวนี้ก็จะเป็น เอส ยี่สิบ นะครับยังอยู่นะครับเครื่องเกียร์ดีครับ นี่ก็จะเป็นซิลสองสี่สามอ่าเดี๋ยวเราไปดูคันนี้ครับอ่ามีซูคันนี้สิบสี่แหลงยังอยู่นะครับ หกหมื่นหกพันบาทนะครับ ตัวนี้ครับเครื่องเกียร์ดีมากไม่ไอไม่ดันครับอ่ามีซูตัวนี้เจ็ดหมื่นเก้าพันบาทสิบห้าแรงก็ยังอยู่ ตัวนี้ก็จะเป็น เอส ที เอ สิบเจ็ด ครับสวยๆนี่ครับยางหน้าสวย ยางหลังมีแตกรายงานน้อยหนึ่งครับตัวนี้ตัวเปล่านะครับ เก้าหมื่นแปดพัน บาทมีแขนลากเรียบร้อยประกอบตัวตัดหญ้าใช้งานได้เลยนะครับ ตัวนี้ครับ ก็ตามนี้นะครับผม สวัสดีครับ